ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
กำลังเย็นสบายเลยครับ
มาตั้งแต่กี่โมง
บ่าย 2บ่าย 2ครับ
บ่าย 2 โมงโอ้อยู่ยาวแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดไปกี่ลังแล้ว ครับ บรรยากาศดีๆครับนะครับ ครับอยู่จังหวัดสกลนครบ่ครับน่ายินดีต้อนรับครับนะฮะมาเบิ่งบรรยากาศครับอยู่บ้านแก่งโพนะครับตำบลน้ำก่ำ นะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับนะฮะบรรยากาศดีๆครับ เมาหรอวะ เมาหรอวะ
เมาแล้วครับ
บรรยากาศดีๆครับนะฮะเข้ามา รับชมรับฟังได้นะครับนะ อยู่ถนนบ้านแก่งโพครับเรียบๆหมู่บ้านนะครับเนาะเพิ่นก็จะมี ถนนเนี่ยเรียบๆนั่นนี่แหละครับเป็นคลองน้ำครับโอ้ยคักขนาดครับ โอ้คักขนาดครับวัยรุ่น เมาแล้ววะ <laughs> เมาละ <laughs> โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับวัยรุ่นหลายนะครับเนาะ มันมีแบบประมาณว่า อยู่ช่วงนี้กับช่วงคลองมันยาวไปฮอดพุ่นเลยเด้เดี๋ยวผมจะพายางไปฮอดสุดเลยนะว่าตาน้ำมาจากไหนน้ำนี่ก็จะเป็นการปล่อยน้ำออกมาจากกรมชลประทานนะครับเนาะ เป็นช่วงที่ เขาเฮ็ดนาข้าวพอดีนะครับเนาะ แต่เส้นทางก็ค่อนข้างแคบนะจักหน่อยนึงเวลาย่างเวลาหยังก็ต้องหาก่อนจะเข้านะครับเนาะเพื่อให้มีทางรถทางหยังผ่านนำ มาเลยมาเลยเอาเลย <laughs> กระจายมาฮอดผีเลยดิ อ๋อ โอ้ โอ้ยจำมามาก ตุ๊บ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 ว้าย อุ้ยเก่งจัง บ้านแก่งโพนะครับบ้านแก่งโพตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมนะครับ ให้ติด หนทางกับระวังนะครับเด้อ ลื่นเลยเพราะว่าน้ำมัน ตรง นะครับ ทางด้านข้างก็เป็นที่จอดรถนะฮะโอ้ นี่ที่จอดรถ มีร้านอาหารนี้นะครับนะ พอ เอาโดดโชว์ได้ไหมโดดโชว์ได้ไหม ก็วางก่อนก็ได้มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ ไปโดดโชว์คู่โดดโชว์เดี๋ยวยังไม่ตั้งกล้องเลย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน ขออีกเทคขออีกเทค เอามาเร็ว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  เอาตรงกลางตรงกลาง มีเพื่อนด้วยไหมมีเพื่อนด้วยไหม เอ้ย
ได้แล้ววะครับ
เอาอีกได้ไหม มีตาน้ำครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยคอแห้งเด้อ <laughs> ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นี่ตาน้ำตาน้ำอยู่ฝั่งนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยสวยๆกันทั้งนั้นเลย ไลฟ์สดอยู่นะนี่ไลฟ์สดอยู่นะ อย่าเหี่ยวเด้อต้นน้ำนะอย่าเหี่ยวเด้อ
เพจไหนคะเพจไหน เพจไหนคะ
อาจารย์อั๋นพาเลาะ นี่ตาน้ำตาน้ำโอ้ เท่เท่ขนาดเท่ขนาดอย่าเหี่ยวใส่หมูเด้อ <laughs>